ไทยยังเนื้อหอมภายใน หก เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่างชาติแห่ลงทุนไทยเพิ่มร้อยละ เจ็ดสิบสาม กระทรวงพาณิชย์เผยว่าไทยยังเป็นประเทศที่น่าลงทุนของนักลงทุนต่างชาตินะคะ แม้ว่าทั่วโลกจะเผชิญกับวิกฤตการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด และเศรษฐกิจโลกที่ยังคงไม่ฟื้นตัวเต็มที่ค่ะ โดยในช่วง หก เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการอนุญาตให้คนต่างชาติเข้ามาลงทุนประกอบธุรกิจในประเทศไทยจำนวน สองร้อยแปดสิบสี่ ราย แบ่งเป็นใบอนุญาตประกอบธุรกิจจำนวน หนึ่งร้อยหก รายค่ะ และหนังสือรับรองประกอบธุรกิจจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด รายนะคะ โดยมีเม็ดเงินลงทุนรวมทั้งสิ้น หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท จ้างงานคนไทยกว่า สามพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ คน ชาวต่างชาติที่เข้ามาลงทุนมากที่สุดนะคะ สาม อันดับแรกได้แก่ญี่ปุ่นค่ะ เจ็ดสิบเอ็ด ราย คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบห้า เงินลงทุน สองหมื่นหกพันสองร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาทนะคะ รองลงมาคือสิงคโปร์ค่ะ มีอยู่ ห้าสิบเอ็ด รายนะคะ คิดเป็นร้อยละ สิบแปด เงินลงทุน หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท และอันดับสามคือสหรัฐอเมริกาค่ะ มีทั้งสิ้น สามสิบห้า ราย คิดเป็นร้อยละ สิบสอง มีเงินลงทุน สองพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาท เงินลงทุนรวมทั้งหมด สามหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบสี่ ล้านบาท เมื่อเปรียบเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายนนะคะ พบว่าการอนุญาตให้คนต่างชาติเข้ามาลงทุนประกอบธุรกิจในประเทศไทยเพิ่มขึ้น ยี่สิบ รายค่ะ คิดเป็นร้อยละ เจ็ดจุดห้าแปด มีเม็ดเงินลงทุนเพิ่มขึ้น สองหมื่นเก้าพันหกร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสามจุดสี่แปด ส่วนการลงทุนในพื้นที่ อี อี ซี ของนักลงทุนต่างชาตินะคะ สนใจลงทุนในพื้นที่จำนวน ห้าสิบห้า รายค่ะ คิดเป็นร้อยละ สิบเก้า โดยมีเงินลงทุนกว่า สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาทนะคะ คิดเป็นร้อยละ สี่สิบสอง ของเงินลงทุนทั้งหมด ธุรกิจที่ได้รับอนุญาตส่วนใหญ่เป็นธุรกิจที่สอดคล้องกับนโยบายส่งเสริมการลงทุนของภาครัฐ และสนับสนุนธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับอุตสาหกรรมเป้าหมายของประเทศนะคะ อาทิบริการที่ใช้แพลตฟอร์มแอปพลิเคชันและเว็บไซต์ บริการสถานีอัดประจุไฟฟ้าสำหรับรถยนต์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้า คาดว่าอีก หก เดือนที่เหลือของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีนักลงทุนต่างชาติเข้ามาประกอบธุรกิจในประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง เป็นผลมาจากภาครัฐมีมาตรการส่งเสริมการลงทุน กระตุ้นเศรษฐกิจ โดยผ่อนคลายการเปิดประเทศ และเพิ่มการอำนวยความสะดวกให้แก่นักลงทุน ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญช่วยส่งเสริมให้เศรษฐกิจไทยฟื้นตัวได้เร็วขึ้นค่ะ